เป็นสีที่ไม่เชยอยู่ได้นานในอนาคต ง่ายๆเลยเพราะว่าอะไรก็เพราะว่า มันจะมีถ้าตามทฤษฎีสีมันจะมีสีกลางอยู่ อันนี้ของพี่คนไหนครับเนี่ย อันนี้ของพี่คุณพี่
ของคุณโอ๊ตคุณเอ๋
คุณพี่
ของทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นบ้านคู่กัน
คือสีกลางเนี่ยสีกลางในแง่ของดีไซเนอร์เนี่ยจะเป็นสี all overall ง่ายๆก็คือเป็นสีหลักอยู่แล้ว สีกลางจะมีสีอะไรบ้าง สีเทา สีดำ สีขาว และสีไม้ สีไม้นี้เราก็จะดึงไปเป็นสีอื่นๆด้วย ก็คือสีน้ำตาล สีครีม ถ้าคนที่ชอบบ้านเนี่ย ถ้าเป็นบ้านที่ดูอุ่นๆนิดนึง ก็จะใช้สีครีมเป็นหลัก หรือถ้าเกิดคุณพี่ผู้ชายผมว่าน่าจะอินกับสีเทา สีเทา สีเทาเข้ม สีเทาอ่อนอะไรไล่เฉดประมาณนี้ครับ harmony มันประมาณนี้ครับ ก็เป็นสีที่อยู่ได้อยู่แล้ว เลือกเฟอร์นิเจอร์ได้ง่าย
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีรูปเขาเรียกว่าความ contrast ของสีหรือจุดเด่นของสีอย่างเช่นสีฟ้า อันนี้เลือกได้ถูกเลย
กระตุกขึ้นมานิดนึง
ใช่ก็คือดึงเป็นองค์ประกอบสักนิดนึงทำให้ห้องดูโดดเด่น สีพวกนี้จะอยู่ในไหนได้บ้างอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ อยู่ใน material อยู่ใน ม่าน อยู่ในผ้า อยู่ในพับของตรงไหนก็ได้ หรือว่า decorate ที่พี่เลือกเป็นสีเป็นขนนกมาอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอเค
จริงๆจริงๆรูปนี้ก็บอกอะไรเยอะนะจริงๆบางทีอาจจะชอบรูปที่แบบจริงๆบางคนชอบรูปวิวเนาะบางคนแบบให้เลือกรูปแทบตายก็เป็นรูปวิวบางคนชอบรูปที่แบบอย่างนี้จะคล้ายๆพวกผมก็คือจะชอบรูปอะไรที่มันเป็น art นิดนึง
อ่า
จะต้องอ่านความหมายจากรูปคือรูปไม่ได้บอกเลย ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรแล้วเฟอร์นิเจอร์ครับคุณหงเฟอร์นิเจอร์เห็นเป็น
ก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้ามองแล้วเป็นมองเป็นสไตล์ก็
เหลี่ยมๆเลย
modern แน่ๆแหละ
ครับ
modern แน่ๆ แต่ก็ยังมีเล็กๆ นิดๆ ที่มีการดึงดุมวันนี้ผมใช้คำว่าเป็น contem ละกันเพราะว่า
ตรงไหนครับตรงไหน
อย่างเฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ยตัว
อ๋อ
stool ตัวนี้
ตัว
การดึงดุม
ottoman นะครับตัวนี้
นิดๆก็ยังมีในเรื่องของความเป็น
นิดนึง
contem ทำความ contem นี้มันทำให้ไงทำให้
เนี่ย
มันดึงกลับไปคลาสสิกนิด
อย่างที่ผมบอกว่าบางทีคู่กันอ่ะเป็นคู่กันแล้วเวลาเราเลือกห้องบางมีหลายเคสบางที พี่ผู้ชายชอบ modern มากๆเลยพี่ผู้หญิงอาจจะ ก็จะอย่างเงี้ยจะมาแชร์กันตรงเนี้ยคือ
ชอบหวานๆ ใช่
ฟอร์มอาจจะเป็นฟอร์ม modern แหละแต่ว่ามันจะมี detail
แต่ใน detail อย่างเช่นขาโต๊ะของตัวนี้ยังมีความเอียงอยู่ก็ดู soft โต๊ะกลมยังมีความแบบโต๊ะกลางยังมีความมนความกลม หรือว่าตัว stool นิดๆที่เรามีการดึงดุมอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความ soft ของ modern มันดู soft ลงพี่ผู้ชายก็รับได้พี่ผู้หญิงก็ happy อันนี้มันจะอยู่ระหว่างตรงกลาง อันนี้ถือว่าเลือกได้โอเค
ครับ โอเคก็ถ้าสมมุติถ้ามีบอร์ดนี้มาให้ผมเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมนะผมก็จับทางนี้ได้ก็จะรู้แล้วว่า
ในแง่เดี๋ยวฟังในแง่ของดีไซเนอร์
ในสไตล์ก็จะเป็น modern contemp แหละก็คือมีความสีอุ่นๆนะครับแล้วก็ผมอาจจะแนะนำเพิ่มเติมบางทีว่าสีที่เป็นคู่ตรงข้ามเนี่ยอาจจะใช้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ทำให้บ้านมันมีชีวิตนิดนึงส่วนสีคือภาพรวมของบ้านอ่ะต้องเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าสีที่เป็นคู่ตรงข้ามมันอาจจะ แทรกเข้ามาจากกับเฟอร์นิเจอร์หรือว่ากับเรื่องของสิ่งที่ decoration พวกหมอนพวกอย่างอื่นที่มันอาจจะสับเปลี่ยนได้บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้ บ้านที่แบบมันเปลี่ยน mood ไปได้ตามสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปประมาณนั้นนะครับ ก็คงเป็นลักษณะนี้นะครับดีมากครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ อย่างนี้มาก็สบายแล้วอันนี้ไป จริงๆแผ่นนี้คือจริงๆเก็บไว้แล้วก็ทำได้หลาย
เก็บไว้ อันนี้คือ
ไปซื้อสีก็ได้ไปซื้อสีทาบ้านก็ได้
ก็ดีนะ
จะไปเดินเล่นซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นแนวนี้ใช่ไหมครับไปเลือกผ้าม่านไปเลือกโอ้ได้สารพัด
คือ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคือถ้าไปคุยกับดีไซเนอร์ภาพมันจะได้ตรงกัน อย่างภาพของดีไซเนอร์ความเป็น modern มันก็คือมัน modern อย่างนี้นะบางทีพี่เอเหมือนเคยเจอความเป็น modern แล้วไปเจอแบบขาหัวสิงอะไรเงี้ย
ใช่บางทีเขาบอกว่าเอออันนี้คือ
คือแบบ
modern ของเขา
modern ของเขาเป็นหัวสิงอะหัวสิงอย่างเงี้ย
เออ ก็
หัวสิง
มาผิดทางไปเลย
โมเรื่องแต่ modern ของเขามันคือแบบ ความแบบโอ้โห
ประมาณนั้นโอเคมีสองบอร์ดใช่ไหมครับครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับอันนี้เดี๋ยว
ต่อไป พี่หงครับ
อันนี้ขอเป็นพี่ ผมว่ามันแน่เลยพี่ โอ้โห
มาอันนี้โหอันนี้ คือ
มันให้ตีความไหม
ดูไกลๆก่อนดูแวบแรกเลยเนี่ย มีคือในตัวของ
สี
moodboard เนี่ยมีความเป็น detail ค่อนข้างเยอะจริงๆอันนี้ผมมองว่ามันเหมือนเป็นลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นคล้ายๆ DIY นิดหนึ่งนะ
DIY นิด
คือมีการใช้วัสดุหรือว่าใช้อะไรที่มันอาจจะไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เป็นวัสดุหลัก ที่จะมาทำเฟอร์นิเจอร์จริงๆแต่ว่าเหมือนกับเอามาลองทำเอามา ลองใช้ปรับฟังก์ชันเดิม จากเดิมเป็นตู้ใช่ป่ะ มีการดึงสลิงขึ้นมาเหมือนเป็นชิงช้าเล็กๆใช่ไหม มีชิงช้าเยอะมากเลยชอบเลยนะว่าอาจจะชอบความ relax ชอบแบบ
จริง mood มาแบบนี้นะ
ครับ
mood มาแบบนี้คือถ้าในส่วนตัวผมที่จะต้องเข้าไปในหลังจบงานหลังจากงานบิวของดีไซเนอร์แล้วผมจะสนุกมากเลยเพราะว่า
ครับ
มาเรื่องของฝุ่นด้วยอย่างเงี้ยถ้ารับได้ก็โอเค
อันนี้ชอบเยอะไหม
อันนี้ชอบเยอะ คนจัดก็จัดง่าย
ชอบ
จัดง่ายจัดอะไรก็ดูชอบไปหมดคือจัด มี detail มีการหยิบนู่นหยิบนี่มาใช้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นในเดี๋ยวผมให้ทางแง่ของดีไซเนอร์ตีความ
เดี๋ยวมุมมองของ young designer ดูสิ
ถ้าเกิดเห็นบอร์ด
เราเป็นไงบ้างเห็นแวบแรกที่เห็นที่ไปเข้าห้องน้ำมา
เห็นแวบแรก ดูแล้วน่าจะ ชอบ ความจริงนี่ดูจาก space นี่อาจจะชอบแบบความสบายสบาย relax นิดๆต้นไม้เยอะๆหน่อยสวนเยอะๆชอบนั่งในสวนอะไรอย่างนี้ ก็ น่าจะเป็นบ้านที่แบบว่า น่ารักน่ารักอบอุ่นนะครับมีแบบความใช้แบบ material ที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆแบบว่า แอบ loft นิดๆแต่ก็ยังมีความแบบความนุ่มนวลเข้ามาอยู่ใน loft
ชอบทำกับข้าวมีเขียงอยู่ด้วย
ไม่ใช่เขียงนั้นโต๊ะกลาง
ไม่ใช่
ผมฟังนี่เมื่อกี้ฟังนึกว่า คุณตวงเขาดูดวงนะ ไม่ใช่นะครับคือการวิเคราะห์ลูกค้าว่าลูกค้าจะส่งแบบนี้มาให้
วิเคราะห์วิเคราะห์ครับ ใช่ความจริงถ้าเกิดดู
ใช่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่า design จะเป็นแบบไหน
ใช่สไตล์อารมณ์ที่ชอบเนี่ยมันก็ทำให้เรา design ต่อไปได้นะช่วยแบบรวบรวมความชอบของทางลูกค้าเนี่ยให้มันอยู่ใน
เนี่ยถ้าเรามาไล่เนี่ยวัสดุชอบวัสดุที่มัน เหมือนอะไรนะที่เป็นวัสดุจริงๆอ่ะมัน
เป็น raw material
รวมมันจะมีทั้งอิฐนะครับมี
ครับ
เนี่ยเชือกแบบเขาเรียกเชือกอะไรนะนี่เชือก
ชื่อป่าน
ป่านใช่ป่ะเชือกที่เหมือนกับที่เขาผูกเรือ
ครับ
layer ของเปลือกไม้นะครับพวก เนี่ยอย่างสีก็เป็นโซนปูนเปลือยนะชอบไม้ที่มันดิบๆนิดนึงอ่ะ
ใช่
มีลายไม้เนี่ยอันนี้ชัดเลยชอบชิงช้าชิงช้าแบบดูสบายๆ มีอะไรอีกครับ แม้กระทั่งของ decorate ฟองก็ยังฟองแบบ เอามาเป็นจากธรรมชาติเข้ามา
นี่หมอนหมอน
หมอน
งี้ดีไซเนอร์ถ้าดีไซเนอร์เอาไป
อ๋อ
ออกแบบน่าจะสนุก
สนุกครับอย่างนี้สนุกเลยเป็นแบบ ความจริงส่วนตัวชอบแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะมันดูแบบ
จริงๆอันเนี้ยเหมาะกับอาจจะเราอาจจะซื้อบ้านมาใช่ไหมซื้อคอนโดมาอาจจะ ไม่ต้องทำ built-in เยอะอะแบบนี้คือ decoration ผนังเลยแล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์วางจริงไม่แพงด้วยนะครับก็ไปเป็นเน้น
ใช่
built-in พวกที่ใช้จริงๆพวกตู้เสื้อผ้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแต่พวก โซนข้างนอกอะมันเป็นลักษณะของมันแล้วมันจะได้ feeling แบบนี้เลยนะครับ ให้คำจำกัดความสไตล์ไงดีครับคุณหมออันนี้
อันนี้ผมให้เป็น modern vintage ได้ไหม
พอได้ไหม
มัน สไตล์แบบคิ้วคิ้วได้ไหมคิ้วคิ้ว
คิ้วคิ้ว ผมว่ามัน mix มากจนก็คงเป็น modern loft vintage อะไรประมาณ นี้นะ
Modern loft vintage แบบ natural อะไรเงี้ยเป็นวัสดุธรรมชาติ
เกือบเกือบเกือบครบทุกสไตล์นะครับรวมอีกนิดนึงจะครบทุกสไตล์คุณหมงขออีกนิดนึง
คือเอาคลาสสิกใส่มาครบเลย
ขออีกนิดนึงครับคุณหมง
ผมให้ไปสามลอง
จริงๆก็คือ mix and match นะครับก็คือสบายๆจริงๆเหมือนที่
คือเหมือนแบบว่าไม่
คุณตวงพูดแต่เมื่อกี้เนี่ยผักเจเมื่อกี้นี้เหมือนอินดี้
ตัด อินดี้อินดี้หน่อยแต่ความจริงนี่ตัดแบบ luxury ออกไปเลยนะคือความจริง
ใช่ใช่ตัด luxury ไปเลยเหมือนพี่คนเมื่อกี้จะ
ใช่
luxury เป็น modern
คุณหมงนี้ไปเดินดูของแต่งบ้านที่ไหนได้
ถ้าอย่างนี้ผมแนะนำ Chic Republic หนึ่ง
จะรู้จักได้ไหมครับเหมือนกันเลย
มี แล้วก็ part อีก
มีหมดเลยนะจตุจักร
part หนึ่งของ SB Design ผมว่าที่พัทยามี ชีก็มี
อ่าใช่ใช่
จริงๆ
SB อีกหนึ่ง part มันจะมี part ของ Vintage Passion นะครับ อันนี้ไปดูได้ อันนี้ก็คือมี
จริงๆ SB นี่ดีนี่คือเขาแบ่งอะไรให้
ความจริง
แบ่งสไตล์ชัดเจน
ชัดเจนนะแยกไปเลย
ตอนนี้มีตรง Index ที่ตรงทางออกที่จะไปกรุงเทพอ่ะอันนั้นคือเหมือนแบบ ไม่ได้มี Index เหมือนในหัวเราเมื่อก่อนละ Index มันจะมีเหมือนมีแบรนด์แยกๆของ Index เนี่ยครับซึ่งมีสไตล์พวกนี้อยู่ด้วยตรงนั้นจะใหญ่พอสมควรนะลองถ้าเดินเดินไปดู